더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับ Laksamon ชาแนลเนาะ วันนี้ขับรถผ่านมานะคะ ก็เลยเจอสวนดอกไม้สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นดอกสีเหลืองนะคะ สวนฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกหลากหลายเนาะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก เดี๋ยวชมดอกไม้ไปด้วยกันค่ะ
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘.